สวัสดีครับ FC นะครับวันนี้เราก็มาทำตามคำสัญญานะครับ ที่เราจะมาถ่ายคลิปนะครับรถดันเนินนะครับเป็นรถขนอ้อยนะครับ อ๋อมาแล้วครับโอ้ เป็นซีเรีย5ไหมโอ้น่าจะซีเรีย5ครับโอ้เริ่มดันแรงๆมาเลยนะครับนี่นะ อือ โอ้ ดันแล้ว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  โอ้ สบายสบายเลยครับเอา ด้านนี้ก็ย้อนแสงมาตามเคยนะครับ FC นะเอานี่เปลี่ยนเกียร์ครับนี่ ส่งไปแล้วนะ ดูจะมีอีกไหมครับ เอา มาแล้วครับมาแล้วมาอีกคันแล้วครับดันมาแล้วครับจากไกลมาเลยครับโอ้ FC เห็นไหม <laughs> โน่นครับโน่นดันมาแล้วครับโอ้ มา โอ้ยพิษเนินได้ไหมครับคันนี้โอ้ตัวไหนเนี่ย ยังไกลอยู่ครับยังมองไม่เห็นนะโอ้ตามมาอีกคันแล้วครับโน่นครับข้างหลังครับโอ้โห เอา มา อุ้ย เอาครับเทนเกียร์มาแล้วครับโอ้เจ้าตัวไหนเนี่ย เหมือนไกลๆเหมือนหัวจัมโบ้นะครับตัวไหนเนี่ย ดูกันเลยครับมาอีกแล้วครับคันหนึ่งโอ้มาสามเลยครับรอบนี้นะโอ้โห ข้างหลังอยู่ดีครับข้างหลังอยู่ดีนะ โอ้น่าจะเป็น ล็อกกี้แหละครับคันนี้นะสีแดงนี่ครับโอ้ เอาต้องแซงครับต้องแซงนะรถแรงกว่าต้องแซงครับ ดันมาดันมา เอา อึบอึบอึบโอ้ แรงจริงครับหัวลากอยู่ดีนะ <laughs> แรงจริงครับ เอา <laughs> ไปไปไปดันไป โอ้ FYH นะครับ คันนี้น่าจะเป็น270แล้วครับนี่นะโอ้ขาดหน้าครับ ไปล็อกกี้ไปไปดันไป <laughs> โอ้ครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ FC นะฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ ขออภัยนะครับในความ ไม่สว่างสักเท่าไหร่นะครับเอา นายจะสุดเนื้อแล้วครับสำหรับพี่ล็อกเรานะครับเอา ตายแล้วแซงกันไปแล้วครับนี่ ต้องให้ทางกันนะครับรถหนักนะ รถใหญ่นะครับจังหวะ นะครับต้องให้กันนะครับ ไป ดูสิมีมาอีกไหมครับเอา มาแล้วก็รอก่อนนะครับ FC นะ มาอีกแล้วครับนี่ดันมาแต่ไกลเลยนะครับนะโอ้ มาสองครับมาสองเฮ้ย คันนี้น่าจะเป็นรถเดี่ยวแล้วครับข้างหน้านี่นะเป็นหกล้อหรือเปล่านะครับโอ้เราค่อยมาลุ้นกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันนะครับระวังรถบรรทุกอ้อยนะครับ FC นะทุกท่านนะครับ เข้าเขตชุมชนก็อย่าขี่เร็วนะครับเผื่อมีเด็กวิ่งตัดนั่งตัดหน้านะครับ โอ้พี่ล็อกสายโหดครับ รถเดียวรถเดียวนะครับ เป็นหกล้อไหมคันนี้นะครับโอ้10 ล้อครับ10 ล้อนะโอ้พี่หลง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  เอ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่งเต็มครับไป โอ้โห โอ้ซีรีส์5ครับ สุดยอดจริงๆนะครับไป ดันไปหดๆเลยครับ ไปไป โอ้ชิวๆครับชิวๆวันนี้ไม่มีดันตอนะครับ วันนี้ไม่มีถอนตอนะครับ FC นะโอ้ ชิวๆกันเลยนะครับรถแต่ละคันนะเอ้า เดี๋ยวชมอีกครับ จะมาอีกไหม โอ้เสียงดันมาแต่ไกลเลยครับ นี่ โอ้มาแล้วมาแล้วครับ ยังรู้ว่ารุ่นไหนนะครับมาแล้วดันมาแล้วนะครับเอาซูมให้ FC ดูหน่อยอะ นี่ครับ นะ ดันมาแล้วดันมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับนี่ ดันมาดันมาครับดันมาโอ้ โอ้ พ่วงไหมคันนี้ พ่วงหรือเดียวโอ้พ่วงครับพ่วงพ่วงโอ้น่าจะเป็นเจ้า 3M นะครับนี่นะ ขวดดำปิดมาเลยครับ FC นะโอ้ โอ้ขวดดำมาเลยครับเอาถอนเกียร์ครับถอนเกียร์เอา โอ้ ฝีมือครับโชเฟอร์ฝีมือครับ ดันไปดันไปครับโอ้ เอายาวยาวลูกพี่ยาว ควันดำเลยครับ 3M นะครับไม่ซุปเปอร์ไฮเทคนะครับ มาดูอีกคันครับของแรงครับคันนี้นะโอ้โห ว่าวิ่งนิ่มๆขึ้นมาเลยนะครับนี่มาแล้วมาแล้วซีรีส์5นะครับนี่ติดกล่องคอนเทนเนอร์ครับโอ้โห หล่อจริงครับคันนี้ครับแหม ยาวไปเลยพี่โอ้โห แหม ดันไปแล้วครับ เอาไปโอ้สุดเนินครับ ถอนเกียร์แล้ว มา มีมาอีกไหมนะ ยังไม่มานะครับเอา ดันมาอีกแล้วครับดันมาอีกแล้วโอ้โน่นโน่นโน่นนะครับนี่ซูม FC ดูหน่อยนะ เอ้ยนิ่มๆมาเลยครับนิ่มๆมาเลยนะครับสลับเขานะ โอ้ วิกเตอร์ไหมคันนี้โอ้วิกเตอร์นะครับตัวใหม่เลยนะครับนี่นะโอ้โหวิ่งนิ่มๆมาเลยครับเอา เอ๊บโอ้โหไปแล้ว เนินๆอย่างนี้ไม่ขนามือฮีโน่แล้วครับเอาอยู่ครับเอาอยู่นะ <laughs> โอ้สุดยอดนะครับดู ตอนนี้เราจะเฝ้าดูครับจะมีมาอีกไหมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับทางช่องของเรานะครับโอ้ ตอนนี้ก็เข้าไปเท่าไหร่แล้วเก็บประมาณ750กว่าท่านแล้วนะครับโอ้ดันๆครับ FC นะให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามนะครับให้ได้เร็วที่สุดนะครับ 1,000 ผู้ติดตามแรกนะครับ เราจะมีขีดความสามารถนะครับในการทำช่องให้ FC ได้ดูนะครับ มันจะดูแล้วก็เร้าใจกว่านี้นะครับ อย่างน้อยแล้วก็ เราก็น่าจะไลฟ์สดนะครับเป็นแนวนอนได้นะครับตอนนี้เรายังไลฟ์สดเป็นแนวนอนไม่ได้นะครับยังเป็นแนวตั้งอยู่นะ รอครับรอนะครับรอ FC ดันๆกันช่วยๆกันนะครับ หรือช่องของเราจะได้ครบนะครับ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ 1,000 ผู้ติดตามแรกนะครับ จากนั้นนะครับ อีกประมาณไว้อีกประมาณสัก หน่อยนะครับเราก็จะเตรียมการนะครับทำเสื้อนะครับเพื่อเป็น เสื้อทางช่องของเรานะครับเพื่อ เป็นการตอบแทน FC นะครับที่เข้ามานะครับกด Subscribe ให้เรานะครับแล้วก็มาดูช่องของเรานะครับ จะเป็นเสื้อล็อตแรกก็ประมาณ100ตัวแล้วครับ FC นะ ครับต่อไปนะครับดันๆต่อไปนะครับยิ่งติดตามมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับเข้ามาให้กับ FC เรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวคอยมาติดตามกันนะครับมีให้ FC แน่นอนครับผม เอายังไม่มานะครับเอาขอพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ FC นะ ครับนี่โอ้ มาสองไหมนี่ต้องมาสองอย่างนี้สินะ <laughs> โอ้ คันนี้360ไหมนะครับ FC ไกลๆนะน่าจะใช่แล้วครับคันนี้นะโอ้ มันจะเป็นเจ้าตัว FXZ นะครับ360นะ หัวลากนะครับโอ้นิ่มๆมาเลยนะครับ เครื่องแรงอันทรงพลังนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ ดูครับระบบนะครับโอ้สุดยอดเลยเอามาดูอีกคันครับ เอ้คันนี้น่าจะเป็น 3M นะ หัวลากเช่นกันครับ มาอีกไกลๆแล้วครับ มา โอ้สบายสบายครับ โอ้ดันสบายสบายมาเลยนะครับนี่นะ <laughs> ไปโอ้ ไป นะครับโอ้ หัวเขียวครับหัวเขียวนะมาอีกใหม่นะครับ นี่จะเป็นอ้อยรถตัดแล้วครับนี่นะโอ้ โฟเฟียไหมโอ้น่าจะเป็นเจ้าโฟเฟียแล้วครับนี่นะ เอ้ย ดูหน้าตาหล่อเหลาของเขาสิครับ ไม่ข้างหลังก็มาอีกครับโอ้ มาเขียวก็มาเหลืองครับคราวนี้นะ โอ้โฟเฟียครับโฟเฟียโฟเฟียเป็นไง โอ้ดูเสียงครับดูเสียง เสียงโบหวานมากครับโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ โอ้นึกว่าอ้อยรถตัดไม่ใช่นะครับ โอ้เราจะไปอ้อยคนขึ้นแล้วนี่นะ ทำมาได้สวยเลยนะครับนี่มา อยู่เดก้ามั่งครับหัวลากนะครับโอ้ เครื่องนี้ก็น่าจะประมาณ3 กว่าแล้วครับนะโอ้เสียงโบหวานมากครับ แม่โอ้โห เจ้าเลยลูกพี่โอ้โห โอ้มา ดูจีก้าครับคราวนี้โอ้โห อ้าวเจ้าจีก้าครับนี่ โอ้ดันเนินสบายๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเอา ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับและกดไลค์กดติดตามและกดแชร์นะครับอ่ะ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเจริญรุ่งเรืองในที่การงานนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อโรคลาปรมาราภาครับขอให้การมีโรคเป็นลาภประเสริฐนะครับ ขอให้ FC ทางช่องของเรานะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เป็นอยู่แล้วก็ให้ท่านหายเร็วๆนะครับเอา ไว้ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ FC ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ